โอเคครับก็ตอนนี้นะหัวมาถึงแล้วนะครับผม หัวห้าสองเจ็ดนะครับไอ้โหล สวยๆครบๆนะครับ นี่ครับ สภาพพร้อมเอาไปใส่ได้เลยนะถ้าใครหาอยู่ เปิดราคาไว้ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตอนลงกัน นี่ครับ หัวสวยนะครับ อุปกรณ์ครบนะฮะ มาดูกันเลยนะครับว่าเป็นไงบ้าง เนี่ยนะฮะก็ยกขึ้นแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง เสียวเหมือนกันนะฮะเสียว ครับผม เรามาชมตอนลงกันเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับก็ลงเรียบร้อยนะฮะ ล้างนิดหน่อยก็ดูสวยเงาขึ้นมานะครับผม สวยงามนะฮะหัวนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับต้องต้องรีบนะครับผมราคา หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมต้องรีบเลยนะครับ นี่ฮะ หัวสวยๆนะครับผม แท่นรับพร้อมนะครับ นี่ พาดูภายในฮะ อ่านี่ครับภายใน ครบนะครับ ภายในครบนะครับ นี่ฮะ ข้างบนก็ครบนะครับผม ไม่ผิดหวังนะฮะคันนี้สวยงามนะฮะพื้นไม่มีผุครับผม พื้นไม่มีผุนะฮะ สวยงามครับคันนี้แล้วก็มีเข็มขัดเบลต์ด้วยนะครับผม อ่า สวยงามนะครับ ก็ใครสนใจฮะรีบเลยนะครับผม หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มา มารับได้เลย ถ้าใครหาอยู่มารับได้เลยครับ สวยๆอย่างนี้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม นี่กันชน ฝั่งนู้นจะจัมดีเบสด้วยนะฮะ นี่ครับผมโอเค ก็พามาดูนะฮะถ้าใครสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง แปด เก้า สี่ เก้า สี่ นะครับผมโทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกๆคลิปนะฮะลงคลิปทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สวยงามมากๆครับผม